ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เขาก็จะมาแนะนำ map น่าเล่นนะคะใน Roblox ซึ่งเป็น map สไตล์เจ้าหญิงนะคะ จะเป็นโรงเรียนต่างๆแบบนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะเขาจะพาทุกคนเนี่ยไปหาวิธีหาเพชรกันนะคะว่าวิธีหาเพชรใน map นี้เนี่ยหาจากไหน เพราะว่า map เนี้ยจะต้องใช้ของน่ารักน่ารักนะคะ ก็คือของน่ารักก็ต้องซื้อจากเพชรนั่นเอง เราไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือกดปุ่มนี้ได้เลยนะ แล้วทีนี้มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดไปตรงนี้ได้เลย ที่โลกนะคะก็สามารถเช็คอินได้เหมือนกันนะคะ จะเป็นหมุนวงล้อได้เหมือนกัน ให้เราไปที่อพาร์ตเมนต์ได้เลยนะคะ ทีนี้ตัวละครเราก็จะทำท่าวาร์ปน่ารักน่ารักกว่านี้เลย ก็คือจะเปิดประตูมิตินั่นเองท่านี้ก็คือเกมเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะคะ ให้กดตรงปุ่ม teleport ไปได้เลยนะคะ ทีนี้มันก็จะพาเราวาร์ปมาที่ตรงนี้นะคะ ให้เราไปขึ้นลิฟต์ได้เลยนะคะ ก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลิฟต์ก็จะมาเองนะ ทีนี้ก็เข้าไปในลิฟต์ได้เลยนะคะ แล้วก็กดตรงปุ่มใช่ แล้วมันก็จะพาไปที่อพาร์ตเมนต์ห้องของเราเลย ที่ห้องของเรานะคะ ก็จะมีจุดเช็คอินรับเพชรอยู่สองที่นะคะ ก็คือเตียงนอนก็คือเราสามารถนอนนะคะ แล้วก็ถ้าแบบเราต้องนอนให้หลอดพลังงานเต็มนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็บางทีนะคะ ถ้าเรานอนไปเรื่อยๆแบบนี้ เลเวลก็จะอัพนะคะ แล้วเราก็จะได้ประมาณ สามร้อย เพชรนะ โอเค เมื่อหลอดพลังงานเต็มแล้วนะคะ เราก็สามารถนั่งตรงคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อเช็คอินรับเพชรได้ในแต่ละวันนะคะ ซึ่งวันแรกที่เราเช็คอินเนี่ย เราก็จะได้หนึ่งร้อยเพชรนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้นะเราก็ต้องมาเช็คอินต่อไปเรื่อยๆอีกนะคะ เพชรก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากหนึ่งร้อยเป็นสองร้อย สามร้อย อะไรอย่างนี้ขึ้นไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เขาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีเรื่องสงสัยอะไรเกี่ยวกับ map Royale High ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย